แล้วก็สุดท้ายคือวิกฤตหนักที่สุด วิกฤตหนักที่สุดก็เป็นอย่างที่ท่านนายกชวนนายกอนันต์ท่านนายกบรรหารเล่าไปเช้า สิบสี่ตุลาพฤษภาอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละตามนั้นแหละคงไม่ต้องพูดซ้ำ แล้วในเวลาที่มีวิกฤตถามว่าทรงแก้วิกฤตโดยวิธีใดนั้น ก็ต้องใช้คำท่านนายกอนันต์เมื่อเช้าครับ ว่าทรงมีวิธีแก้วิกฤตที่แยกคาย ไม่ได้ทรงคิดประดิษฐ์วิธีการใหม่ ทรงใช้วิธีการที่มีอยู่แล้วก็ทำให้กลับคืนสู่ความเรียบร้อยโดยเร็วแล้วทรงถอยออกโดยเร็ว แล้วก็ทรงเอากระบวนการที่ถูกกฎหมายและที่มีอยู่เข้ามาครอบโดยเร็ว เมื่อครั้งที่จอมพลถนอมลาออกหลังเหตุการณ์สิบสี่ตุลา เราชอบพูดเรียกกันติดปากว่านายกพระราชทานคือนายกสัญญา แต่ถ้าไปดูกระบวนการก็จะเห็นว่าจะพระราชทานหรือไม่พระราชทานนั้นเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ได้มีลักษณะของการพระราชทานชื่อและทรงตั้งโครมลงมา ความเป็นจริงในเวลานั้นก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ถวายรายชื่อขึ้นไปว่าให้ตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็จะทรงใช้พระราชทรงแต่งตั้งไปตามที่สภาเสนอ พลตรีสิริสิริโยธินประธานสภาเวลานั้นไปราชการต่างประเทศคุณทวีแรงขำรองประธานสภารับสนองแทนในฐานะผู้รักษาการแทนประธานก็จบกันไป ไม่ได้มีลักษณะที่พระทานชื่อโครมลงมาแล้วก็ทรงตั้งแล้วก็จบไม่ใช่ กรรมวิธีตรงนี้ผมถึงใช้คำว่า อาจจะทรงใช้พระราชอำนาจบางอย่าง แล้วทรงถอยออกโดยเร็วและเอากระบวนการที่ถูกกฎหมายและเท่าที่มีอยู่ลงไปครอบโดยเร็วที่สุด แล้วแยบคาย ถ้าจำเป็นจะไม่ทรงลงถ้าไม่จำเป็นจะไม่ทรงลงไปแตะที่เนื้อหา ผมชอบใจที่ท่านนายกอนันต์เล่า จะไม่ทรงวิจารณ์ในส่วนเนื้อหาเพราะถ้าเป็นเนื้อหามันจะเป็นการเมืองแต่จะทรงวิจารณ์ในเรื่องอื่น ซึ่งแค่นี้คนฟังก็ต้องคิดออก